นี่ค่ะ อืม อยากกินใหญ่เลย เนี่ยตัวที่ไม่สบายค่ะ ท่าทางจะหิว กินใหญ่เลย เดี๋ยวพี่กบต้องหาถ้วยมาใส่น้ำวางไว้นะคะ เพราะถ้วยนั้นเคยใส่น้ำแล้วก็หก แล้วก็ชามก็เก็บขึ้นมา แต่ตอนนั้นใส่ถุงพลาสติกวางไว้นะคะ นี่ค่ะ อืม อืม เขากินกันแล้วค่ะ อืม นี่นะคะ ซอกนี้อีกหน่อยเขาคงต้องปิดค่ะ เวลาทำห้องนี้นะคะ ตอนนี้พี่กบเปิดก็เอาไว้ให้อาหารเขาได้ชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวพี่กบเอากล้องตั้งไว้ไหนดีมั่ง <laughs> ที่จะให้เห็นได้บ้าง เดี๋ยวต้องเคลียร์นะคะ อืมเห็นไหมเอ่ย ไว้ตรงนี้ก่อนไปหาถ้วยใส่น้ำก่อนนะคะ